ว่าวช้างนะครับ ตอนนี้ถอดออกมาซักทำความสะอาดนะครับ ถอดไม้ออกมา ตัวผ้านี่เราสามารถเอาไปซักน้ำได้นะครับ หลังจากเราตากให้แห้งแล้วเนี่ย เราก็เอามาประกอบใหม่นะครับ ใส่ไม้ปีกก่อนนะครับ ไม้ปีกจะมีอยู่สองชิ้น ก็คือปีกซ้ายนะครับ แล้วก็มีปีกขวาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วไม้กลางหลังนะครับ ไม้กลาง ไม้โครงกลางจะมีอยู่อีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้ใส่จากทางหัวของว่าวนะครับ สอดลงไป ตัวนี้จะสุดตัวเลยนะครับ ดันเข้าไป ดันเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ เอาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เหลือไม้ค้ำหลังอีกหนึ่งอันนะครับ ไม้ค้ำหลังตัวนี้สำหรับตัวใหญ่ๆ จะมีห่วงตรงกลางสำหรับกันไม้ดีดออกนะครับ เวลารับลมแรงๆ เนี่ย ไม้จะมีปัญหาว่าจะดีดหลุดออกจากตัวว่าวนะครับ เพราะตัวนี้ตัวใหญ่มาก จะมีห่วงตรงกลางนะครับ ใหญ่มากนะครับ ปีกกว้างน่าจะประมาณ 3 เมตรกว่านะฮะ ใหญ่มาก ยาว ตัวนี้เป็นผ้าร่มแท้นะครับ รูปเป็นรูปของช้าง รูปช้างนะครับ ที่หางยาวๆ นั้นก็คืองวงช้างนะครับ เอา เราสามารถถอดพับเก็บได้นะครับ พับม้วนเก็บได้ ตัวนี้เป็นผ้าร่มแท้ เล่นได้หลายปี ม้วนเก็บนะครับ พกพาง่าย ใส่รถเก๋งได้ นั่งมอเตอร์ไซค์ได้ครับ ดูตัวใหญ่ๆ แต่เวลาพอพับแล้วเหลือนิดเดียว วันนี้กินลมดีนะครับ แต่เด็กเล็กๆ ห้ามนะครับ ห้ามเล่น เล่นได้แต่ต้องหลายๆ คนหน่อยนะครับ ตัวนี้มีซองผ้าสำหรับเก็บ เรียบร้อยมาก เอา เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย นะครับ ไปสนามกันเลยไอ้นี่กางออกมาแล้วนะครับ
ใหญ่มากตัวนี้
ใหญ่มาก โอ้โห
เดี๋ยว
ยาว สุดยอดนะครับสวยมากเวลาขึ้นแล้วเนี่ยกินลมดี ผิวลมสวยนะครับ ตอนนี้สูงนะครับลองซูมออกมาดู โอ้โห สุดยอด ขึ้นสวยนะครับ สวยมาก เด็กๆนี่ต้องหลายคนเลยนะครับ หนักเอาไม่อยู่ต้องหลายคนนะครับ โอเค